คุณเคยหยุดคิดไหม ว่าทัศนคติที่คุณมีต่อเงิน
Gina Hayden with me for
อาจเป็นสิ่งที่ขัดขวางไม่ให้คุณมีความมั่งคั่ง ฟังดูเหมือนเรื่องบ้าแต่คนส่วนใหญ่ที่ต้องการเงินกลับไม่รู้ตัวว่ากำลังจินตนาการในทางตรงกันข้ามพวกเขาคิดถึงบิลที่ค้างชำระเงิน
I said, Gina, my
เดือน
office full. Help
ที่แทบจะไม่พอใช้ใน แต่ละเดือนและหนี้สินที่เพิ่มพูนขึ้นสิ่งที่แย่กว่านั้น
I was sitting there.
คือจักรวาลไม่ได้แยกแยะว่าคุณคิดในทางบวกหรือลบมันแค่ตอบสนองต่อความถี่ของความคิดของคุณเท่านั้น ดังนั้นถ้าคุณต้องการ
And so uh, I said, I think this is in the so-and-so's closet now.
ความมั่งคั่ง คุณต้องเรียนรู้ที่ จะจินตนาการถึงเงิน อย่างถูกวิธี
And I said, I
และนั่นมีพลังมากกว่าที่คุณคิดตอนนี้ให้ฉันบอกคุณเกี่ยวกับเสาหลักสี่ประการที่จะเปลี่ยนภาพในใจของคุณให้กลายเป็นความจริง ภาพลักษณ์ตัวเองคือฐานรากที่มองไม่เห็นแต่มั่นคง
This is the person's name.
ซึ่งความสำเร็จทางการเงินทั้งหมดของคุณจะตั้งอยู่บนฐานนี้ลองนึกดูว่าทุกสิ่งที่คุณประสบความสำเร็จในชีวิตความมั่งคั่งที่มีหรือไม่มีนั้นเกิดขึ้นจากภายในจิตใจของคุณก่อน
And,
ในวิธีที่คุณมองตัวเองและในสิ่งที่คุณเชื่อว่าสามารถเป็นไปได้ สำหรับคุณและความเชื่อนี้
It was it was
ไม่ใช่แค่รายละเอียดเล็ก น้อย แต่มันคือขอบเขต
heavy lifting, I guess. So at any rate,
ที่คุณตั้งไว้สำหรับตัวเองหลายคนไม่ตระหนักว่าภาพลักษณ์เชิงลบเกี่ยวกับเงินเป็นเหมือนกลอนเงียบที่ขัดขวางความอุดมสมบูรณ์ คุณเคยได้ยินเสียงภายในตัวคุณบอกว่าเงินหาได้ยากเงินไม่ใช่สำหรับคนอย่างฉัน หรือว่าต้องต่อสู้และเสียสละเพื่อจะได้สิ่งใดสิ่งหนึ่งกี่ครั้งแล้ว ข้อความเหล่านี้ทรงพลังมากจนสร้างกำแพงในใจที่ขัดขวางไม่ให้คุณมองเห็นโอกาสรู้สึกมั่นใจที่จะลงมือทำและรับความเจริญรุ่งเรืองเมื่อมันมาถึง
Gina, and I said, I said something about a movie.
ฉันเคยประสบกับสิ่ง นี้ด้วยตัวเองเมื่อยังเป็นหนุ่ม
I said, well, everything I'm telling you could be right.
ฉัน ไม่มีความทะเยอทะยานทางการเงินเลยจริงๆแล้ว
She found
ฉันมองตัวเองเป็นคนธรรมดาไม่มีอนาคตที่สดใส ไม่มีโชคดีมากนัก และภาพลักษณ์นั้นจำกัดฉันอย่างมากจนกระทั่งได้ดำดิ่งสู่ความรู้ที่ถูกต้อง และเริ่มเปลี่ยนภาพลักษณ์ตัวเอง จนเห็นตัวเองว่าสมควรได้รับความมั่งคั่ง และสามารถสร้างมันได้ไม่ใช่แค่คนที่เอาตัวรอดไปวันๆ ชีวิตของฉันก็เริ่มเปลี่ยนไป ฉันต้องต่อสู้กับเสียงในใจที่บอกว่าคุณทำไม่ได้ ซึ่งเป็นการต่อสู้ภายในที่เจ็บปวดเพราะฉัน
Something about Gina, she's not
ไม่มีวุฒิการศึกษา
telling me right.
ไม่มีเงินและไม่มีตัวอย่างที่ทำให้เชื่อว่าจะเป็นอย่างอื่นได้
She said there's a, a film
หลายคนไม่เข้าใจว่าภาพลักษณ์เชิงลบนี้ไม่ใช่สิ่งที่ตายตัวมันสามารถเปลี่ยนแปลงได้ด้วยความตั้งใจ และความสม่ำเสมอหนึ่งในวิธีที่ได้ผลและฉันแนะนำคือทุกวันตอนเช้าหรือก่อนนอน ให้ยืนหน้ากระจกและพูดกับตัวเองว่า ฉันสมควรได้รับความมั่งคั่งฉันสามารถสร้างความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตของฉันได้ อาจฟังดูเรียบง่ายเกินไปหรือโง่เขลาแต่มันคือการป้อนข้อมูลใหม่ เข้าสู่สมอง ซึ่งจะค่อยๆ ปรับเปลี่ยนภาพ ลักษณ์ของคุณ
Doing this film from Australia, and they really want to do
ฉันรู้ว่าคุณอาจสงสัยอย่างธรรมดาว่า
totally.
ถ้าฉันไม่เชื่อล่ะ ถ้ามันเป็นแค่ภาพลวงตาล่ะ คำตอบคือคุณไม่จำเป็นต้องเชื่ออย่างเต็มที่ตั้งแต่แรกการพูดซ้ำคำเหล่านี้จะเริ่มทำงานกับจิตใต้สำนึกของคุณ ซึ่งเป็นที่เก็บความเชื่อที่ลึกซึ้งจริงๆ และที่นั่นคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง ฉันยังเห็นว่าหลายคนกลัวที่จะฝันใหญ่ เพราะกลัวสิ่งที่คนอื่นจะคิดหรือพูด ถ้าฉันบอกว่าฉันอยากรวยคนอื่น จะคิดว่าฉันโลภหรือฝันเฟื่องเกินไป นี่คือกับดักทางจิตใจที่คุณสร้างขึ้นเองความคิดเห็นของคนอื่น
And uh, they found
จะมีอำนาจได้ก็ต่อ เมื่อคุณยอมให้มันมี
and uh,
ภาพลักษณ์ตัวเองของคุณควรถูกสร้างขึ้นจากความจริงของคุณไม่ใช่เงาของการตัดสินของผู้อื่น ในทางปฏิบัตินั่นหมายความว่าในทุกการตัดสินใจทางการเงิน และโอกาสที่เกิดขึ้นคุณต้องถามตัวเองว่า ทางเลือกนี้สอดคล้องกับคนที่ฉันเห็นตัวเองเป็นหรือไม่ ฉันกำลังทำตัวเหมือนคนที่สมควรได้รับความสำเร็จหรือเปล่า หากคำตอบคือไม่ถึงเวลาที่จะต้องคิดทบทวน และปรับเปลี่ยน เพราะการกระทำที่ขัดแย้งกับภาพลักษณ์ที่แท้จริงของตัวเองจะนำไปสู่ความผิดหวังและผลลัพธ์ที่ไม่ดีเท่าที่ควร สุดท้ายเพื่อยืนยันการเปลี่ยนแปลงนี้ฉัน อยากให้คุณเข้าใจว่าภาพลักษณ์ตัวเองก็เหมือนกล้ามเนื้อยิ่งคุณฝึกฝนการมองตัวเองเป็นคนที่มั่งคั่งภาพลักษณ์นั้น ก็จะยิ่งแข็งแรงขึ้น และเมื่อแข็งแรงคุณก็จะดึงดูด และรับรู้โอกาสที่สอดคล้องกับภาพใหม่นั้นได้ โดยธรรมชาติ มันเป็นอย่างนี้กับฉันฉันทิ้งชีวิตที่เต็มไปด้วยความสงสัย และข้อจำกัดไว้เบื้อง หลัง และเริ่มมองตัวเองเป็นผู้สร้างความมั่งคั่ง
All weekend.
และเมื่อ ตัดสินใจแบบนี้เงินก็หยุดเป็นปัญหาและกลายเป็นผลลัพธ์ตามธรรมชาติของสิ่งที่ฉันเป็นภายใน
And Jim says his afternoon
อาจฟังดูเรียบง่ายแต่การเปลี่ยนแปลงภายในนี้ลึกซึ้งและแท้จริง ดังนั้นลองคิดดูว่าภาพลักษณ์ที่คุณถืออยู่ในวันนี้คืออะไร เป็นภาพที่จำกัดคุณหรือภาพที่ปลดปล่อยคุณ คำตอบนี้อาจเปลี่ยนทุกอย่างได้ อารมณ์คือแรงขับเคลื่อนที่มองไม่เห็น ซึ่งเติมชีวิตชีวาให้กับภาพในใจของคุณลองจินตนาการว่าคุณแค่ดูภาพนิ่งๆ ที่ไม่รู้สึกอะไรเลย สิ่งนั้นจะไม่เปลี่ยนแปลงอะไรในความจริงของคุณเลย แต่เมื่อคุณรู้สึกถึงความสุขความสบายใจ การมีความมั่นใจว่าคุณได้ครอบครองเงินที่ต้องการแล้ว ความรู้สึกที่ทรงพลังนี้จะกลายเป็นเชื้อเพลิงที่กระตุ้นกลไกของจักรวาลให้เริ่มเคลื่อนไหวเพื่อช่วยเหลือคุณนี่คือเหตุผลที่หลายคนเข้าใจผิดคิดว่าการนึกภาพแค่เพียงหลับตาแล้ว จินตนาการถึงตัวเลขในบัญชีธนาคารก็เพียงพอหากไม่มีความรู้สึกจริงจังเบื้องหลังความคิดนั้น ก็เหมือนไม่มีพลังงานแท้จริงคุณ เคยสังเกตไหมว่าเมื่อคุณรู้สึกอย่างแรงกล้ามันสามารถเปลี่ยนแปลงร่างกายจิตใจ หรือแม้แต่สุขภาพของคุณได้อย่างไรวิทยาศาสตร์ ก็ได้ยืนยันเรื่องนี้แล้วงานวิจัยแสดงให้เห็นว่า ห้าเมื่อคุณนึกถึงสิ่งใดด้วยอารมณ์เข้มข้นสมองของคุณจะตอบสนองราวกับว่าสิ่งนั้น เป็นประสบการณ์ที่เกิดขึ้นจริงร่างกายของคุณจะปล่อยฮอร์โมนระบบประสาทจะตอบสนอง และจิตใจจะตั้งโปรแกรมให้ทำตัวเหมือนกับว่าคุณได้ใช้ชีวิต ในความเป็นจริงนั้นแล้ว ซึ่งหมายความว่าการรู้สึกถึงความมั่งคั่งในตอนนี้แม้ว่ามันยังไม่เกิดขึ้นจริง ก็เป็นการเตรียมร่างกายและจิตใจ ให้พร้อมรับเมื่อความมั่งคั่งมาถึงแต่สิ่งที่หลายคนกลัวก็คือ ถ้าฉันแค่หลอกตัวเองล่ะ ถ้ามันเป็นแค่ภาพลวงตา ความจริงก็คือมันไม่ใช่ภาพลวงตาแต่เป็นการฝึกจิตใจด้วยตัวเองผมเองก็เคยประสบกับสถานการณ์นั้นบางครั้งเงินเหมือนภาพลวงตาที่ไกลเกินเอื้อม และความวิตกกังวลก็เข้าครอบงำในช่วงเวลานั้น ผมตัดสินใจนั่งนิ่งๆ ปิดตาและจินตนาการอย่างเต็มที่ถึงความรู้สึกโล่งใจที่สามารถจ่ายบิลได้ โดยไม่ต้องพยายามและความสงบใจเมื่อมองยอดเงินในบัญชี แล้วรู้สึกปลอดภัย ผมทำแบบนี้ทุกวันจนความรู้สึกนั้นกลายเป็นส่วนหนึ่งของตัวผมจากนั้นประตูโอกาสก็เริ่มเปิดออกโอกาสใหม่ เข้ามาและทางแก้ปัญหาเกิดขึ้นในที่ที่เคยเห็นแต่ความยากลำบาก นี่ไม่ใช่เวทมนต์แต่คือกฎแห่งการดึงดูดที่ทำงานตามความถี่ของพลังงานที่คุณปล่อยออกไปและอารมณ์เป็นส่วนประกอบหลักของความถี่นั้นขณะเดียวกันหลายคนกลับหล่อเลี้ยงอารมณ์ลบเช่นความกลัวความกังวลและความสงสัยเกี่ยวกับเงินอารมณ์เหล่านี้ส่งพลังงานตรงข้ามกับความมั่งคั่งและสร้างวงจรที่ทำให้ติดอยู่กับปัญหาคุณรู้สึกกลัวความขาดแคลนคิดถึงความ
Story.
ยาก ลำบากและนั่นก็
So I, I thought I, I asked bazillion questions for
สร้างความยากลำบากเพิ่มขึ้นเรื่อย ๆวงจรนี้ขังหลายคนให้อยู่กับที่ปีแล้วปีเล่าลองถามตัวเองดูว่าเมื่อคุณนึกถึงเงินของคุณคุณรู้สึกอย่างไรเป็นคอวอ
and
หามกกลัวความกังวลหรือเป็นความสงบความมั่นใจหรือความกตัญญู อารมณ์เหล่านี้คือสิ่งที่จะกำหนดประสบการณ์ทางการเงินที่คุณจะดึงดูดเข้ามาเพื่อเปลี่ยนแปลงสิ่งนี้เริ่มต้นง่ายๆคือในระหว่างวันเมื่อเกิดความคิดลบขึ้นมาหยุดและหายใจลึกๆจากนั้นปิดตาและรู้สึกถึงอารมณ์บวกแม้จะเล็กน้อยเช่นความ กตัญญู สำหรับสิ่งที่คุณมีอยู่แล้วแค่นี้ก็เพียงพอที่จะเริ่มเปลี่ยน
And they got a roll and I just started talking, and they loved what I was saying because they loved.
รูปแบบอารมณ์ของคุณอารมณ์มีพลังมากจนถูกใช้โดยนักกีฬาชั้นนำเพื่อสร้างผลงานที่ดีที่สุดและโดย ซี อี โอ ของบริษัทใหญ่ๆเพื่อสร้างความมั่นใจในการนำองค์กร เมื่อคุณเรียนรู้ที่จะควบคุมอารมณ์เกี่ยวกับเงินคุณจะกลายเป็นคนที่ไม่มีใครหยุดได้และจงจำไว้ว่าไม่มีความมั่งคั่งใดที่ปราศจากอารมณ์คุณอาจมีความคิดหรือแผนแต่ถ้าไม่มีความรู้สึกสนับสนุนทุกอย่างก็ว่างเปล่าเหมือนพยายามจุดไฟโดยไม่มีประกายไฟเชื้อเพลิงอยู่ตรงนั้นแต่ไม่มีเปลวไฟหลายคนยังไม่ตระหนักว่าสายตาเชิงลบที่พวกเขามีต่อตัวเอง
I opened my computer to put a picture.
นั้น ไม่ใช่สิ่งถาวรมันสามารถเปลี่ยนแปลงได้ด้วยความตั้งใจและความสม่ำเสมอแบบฝึกหัดง่ายๆที่ได้ผลจริงและผมขอแนะนำอย่างยิ่งคือทุกวันตั้งแต่เช้าหรือก่อนนอนยืนหน้ากระจกและ เล่ากับตัวเองว่าฉันคู่ควรกับความมั่งคั่งฉันมีความสามารถที่จะสร้างความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตของฉัน ในตอนแรกอาจดูโง่หรือเกินจริงแต่สมองจะเริ่มจดจำเป็นความจริงใหม่และการทอเรปติโคจะหล่อหลอมภาพลักษณ์ในตัวเองใหม่มักจะมีคำถามเกิดขึ้นในเวลานี้ว่า
PowerPoint Thank you.
ถ้าฉันไม่ เชื่อในใจลึกๆล่ะ
So yeah, flowers.
มันจะเป็นแค่จินตนาการหรือเปล่า จริงๆแล้วในช่วงแรกไม่จำเป็นต้องเชื่ออย่างเต็มที่แค่ทำซ้ำคำพูดเหล่านี้อย่างสม่ำเสมอก็เริ่มมีผลต่อจิตใต้สำนึกซึ่งเป็นที่ที่ความเชื่อที่ลึกที่สุดของเราอยู่และนั่นคือจุดที่การเปลี่ยนแปลงที่ แท้จริงเกิดขึ้นผมยังเห็นว่าหลายคนหยุดฝันใหญ่เพราะกลัวคำวิจารณ์ถ้าฉันพูดว่าฉันอยากรวยคนจะคิดว่าฉันทะเยอทะยานเกินไปหรือไม่อยู่กับโลกความคิดแบบนี้คือคุกที่คุณสร้างขึ้นเองความคิดเห็นของคนอื่น
And
จะมี อำนาจก็ต่อเมื่อคุณให้ความสำคัญกับ
I never heard anything from them, and that, that was summer.
มันภาพลักษณ์ตัวเองของคุณควรถูกสร้างขึ้นจากความจริงภายในของคุณไม่ใช่จากความคาดหวังของผู้อื่นในการปฏิบัติหมายความว่าในทุกการตัดสินใจที่เกี่ยวกับเงินหรือโอกาสคุณควรถามตัวเองว่าการเลือกนี้สอดคล้องกับคนที่ฉันอยากเป็นไหม ฉันกำลังทำตัวเหมือนคนที่คู่ควรกับชัยชนะหรือเปล่า ห้า ถ้าคำตอบคือไม่ถึงเวลาที่ต้องคิดทบทวนและปรับเปลี่ยนเพราะการกระทำที่ไม่สอดคล้องกับภาพลักษณ์ที่คุณต้องการพัฒนาจะนำไปสู่ความผิดหวังและผลลัพธ์ที่ไม่ดีเพื่อให้การ
I got a C D.
เปลี่ยนแปลงนี้มั่นคงเข้าใจว่าภาพลักษณ์ในตัวเองเหมือนกล้ามเนื้อยิ่งฝึกฝนบ่อยเท่าไหร่ยิ่งแข็งแรงขึ้นเท่านั้น ภาพลักษณ์นั้นจะยิ่งแข็งแรงขึ้นเรื่อยๆและเมื่อมันมั่นคงขึ้นคุณก็จะเริ่มดึงดูดและสังเกตเห็นสถานการณ์ที่สอดคล้องกับตัวตนใหม่นี้ได้โดยธรรมชาตินั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวผมเองผมทิ้งชีวิตที่เต็มไปด้วยข้อจำกัดและเริ่มมองเห็นตัวเองว่าเป็นคนที่สามารถสร้างความมั่งคั่งได้และเมื่อผมทำเช่นนั้นเงินก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคอีกต่อไปแต่ กลับกลายเป็น
I was thinking not finding myself.
ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจากสิ่งที่ผมรู้สึกอยู่
Yeah.
ภายในดูเหมือนจะง่ายแต่การเปลี่ยนแปลงภายในนั้นมีความจริงจังและลึกซึ้งมาก
And uh,
ดังนั้นลองคิดดูว่าตอนนี้คุณกำลังถือภาพลักษณ์แบบไหนอยู่ภาพลักษณ์ที่กักขังคุณไว้หรือภาพลักษณ์ที่ช่วยให้คุณขยายตัวได้คำตอบนี้สามารถเปลี่ยนแปลงทุกอย่างได้อย่างสิ้นเชิงอารมณ์คือพลังล่องหนที่เติมชีวิตให้กับภาพในจินตนาการของคุณลองนึกภาพแค่ดูรูปภาพโดยไม่รู้สึกอะไรเลยนั่นไม่สร้างการเปลี่ยนแปลงใดๆแต่ในทางกลับกันเมื่อคุณรู้สึกยินดีคลายกังวลและมั่นใจราวกับว่าคุณมีเงินที่ต้องการแล้ว
Well, I don't know, year before COVID,
อารมณ์ทรงพลังนี้จะกลายเป็นเชื้อเพลิงที่ขับเคลื่อนจักรวาลให้เป็นใจแก่คุณนี่คือเหตุผลที่หลายคนเข้าใจผิดคิดว่าการจัก จินตนาการคือแค่การปิดตาแล้ว เห็นตัวเลขในบัญชี แต่ถ้าไม่มีอารมณ์ความคิดก็ไม่มีพลังเพียงพอคุณเคยสังเกตไหมว่าอารมณ์ที่เข้มข้นสามารถเปลี่ยนแปลงร่างกายจิตใจและแม้แต่สุขภาพของคุณได้ วิทยาศาสตร์พิสูจน์แล้วว่าเมื่อคุณจินตนาการบางสิ่งด้วยอารมณ์จริงสมองจะตอบสนองราวกับว่าสิ่งนั้นกำลังเกิดขึ้นจริงๆฮอร์โมนจะถูกปล่อยออกมาระบบประสาทตอบสนองและจิตใจก็จะเริ่มทำงานตามความจริงใหม่นั้นซึ่งหมายความว่าการรู้สึกถึงอารมณ์แห่งความมั่งคั่งตั้งแต่ตอนนี้แม้ก่อนที่มันจะปรากฏตัวจริงๆจะเตรียมทั้งร่างกายและจิตใจ ใจให้พร้อมรับมันแม้ว่าจะมีความกลัวทั่วไปเกิดขึ้นว่าฉันกำลังหลอกตัวเองหรือเปล่าหรือว่ามันเป็นแค่จินตนาการ ความจริงก็คือนี่ไม่ใช่ภาพลวงตาแต่เป็นการฝึกฝนจิตใจผมเองก็เคยผ่าน ช่วงเวลานั้น
It's in
มามีบาง
Canada.
ช่วงที่เงินดูเหมือนจะอยู่ไกล
And uh, she comes right down.
และความ วิตกกังวลเข้าครอบงำผมจากนั้นผมจึงตัดสินใจนั่งเงียบๆปิดตาและจินตนาการอย่างเข้มข้นถึงความโล่งใจเมื่อจ่ายทุกอย่างได้ง่ายดายความสงบใจเมื่อเห็นยอดเงินในบัญชีธนาคารและรู้สึกมั่นคงผมฝึกฝนสิ่งนี้ทุกวันจนอารมณ์นั้นกลายเป็นสิ่งที่เป็นธรรมชาติในตัวผมแล้วโอกาสก็เริ่มเข้ามาประตูเปิดออกและทางออกก็ปรากฏในที่ที่ก่อนหน้านี้ผมเห็นแต่ปัญหานี่ไม่ใช่เวทมนต์แต่เป็นกฎแห่งการดึงดูดที่ตอบ สนองต่อคลื่นความถี่ที่คุณส่งออกไปและอารมณ์คือส่วนสำคัญของคลื่นสั่นสะเทือนนี้อย่างไรก็ตามหลายคนกลับเก็บกักความรู้สึกอย่างความกลัวความวิตกกังวลและความไม่มั่นคงเกี่ยวกับเงินความรู้สึกเหล่านี้ส่งพลังงานตรงข้ามกับความมั่งคั่งและสร้างวงจรที่ทำลายยากคุณกลัวการขาดแคลนจึงโฟกัสที่ความยากลำบากและท้ายที่สุดก็ยิ่งดึงดูดความยากลำบากมากขึ้น วงจรนี้ทำให้หลายคนติดอยู่กับที่เดิมเป็นเวลาหลายปีลองถามตัวเองดูว่าเมื่อคิดถึงเรื่องเงินของคุณคุณรู้สึกอย่างไรกลัวกังวลหรือรู้สึกขอบคุณมั่นใจและสงบ อารมณ์เหล่านี้คือสิ่งที่กำหนดประสบการณ์ทางการเงินที่คุณจะดึงดูดมาได้หากต้องการเปลี่ยนแปลงเริ่มต้นด้วยสิ่งง่ายๆเมื่อความคิดลบเกิดขึ้นหยุดหายใจเข้าลึกๆแล้วปิดตาเพื่อรู้สึกถึงอารมณ์บวกแม้แต่เพียงความรู้สึกขอบคุณในสิ่งที่คุณมีอยู่แล้วการกระทำเล็กๆนี้ก็เริ่มเปลี่ยนแปลงรูปแบบอารมณ์ของคุณอารมณ์ทรงพลังถึงขั้นนักกีฬาระดับสูงและผู้นำธุร จิตใหญ่ใช้มันเพื่อสร้างผลลัพธ์ที่ดีที่สุดเมื่อคุณเรียนรู้ที่จะควบคุมสิ่งที่รู้สึกเกี่ยวกับเงินคุณจะกลายเป็นคนที่ไม่อาจหยุดยั้งได้และอย่าลืมว่าไม่มีความมั่งคั่งที่แท้จริงหากปราศจากอารมณ์คุณอาจมีแผนที่สมบูรณ์แบบแต่หากไร้อารมณ์ทุกอย่างก็ไร้ค่าเหมือนพยายามจุดไฟในกองไม้และเชื้อเพลิงที่พร้อมแล้วแต่ไม่มีประกายไฟดังนั้นให้ทำช่วงเวลานี้เป็นการฝึกฝนประจำวัน ไม่ใช่แค่จินตนาการถึงเงินแต่รู้สึกถึงสิ่งที่มันเป็นตัวแทนสำหรับคุณรู้สึกถึงอิสรภาพความมั่นคงและความสุขที่มันนำมานี่คือกุญแจสำคัญที่ แท้จริงในการเปลี่ยนความคิดให้กลายเป็นความมั่งคั่งที่จับต้องได้กับดักใหญ่ที่สุดในใจของผู้ที่แสวงหาความมั่งคั่งคือการโฟกัสที่สิ่งที่ไม่ต้องการมันน่าประหลาดใจที่จิตใจมนุษย์ดูเหมือนจะทำงานขัดกับเราเมื่อเราพูดซ้ำๆเช่นฉันไม่อยากเป็นหนี้ฉันไม่อยากเสียงานหรือฉันไม่อยากใช้ชีวิตอย่างขาดแคลนดูเหมือนจะขัดแย้งแต่จักรวาลไม่เข้าใจคำว่าไม่มันแค่รับรู้สิ่งที่คุณคิดด้วยความเข้มข้นซึ่งหมายความว่าเมื่อคุณคิดถึงหนี้สินความยากลำบากและความขาดแคลนโดยไม่รู้ตัวคุณกำลังดึงดูดสิ่งเหล่านั้นเข้ามาในชีวิตของคุณมากขึ้นแล้วกี่ครั้งแล้วที่คุณพบว่าตัวเองวงเวียนอยู่กับความกังวลทางการเงินทบทวนปัญหาซ้ำๆแทนที่จะโฟกัสที่ทางออกนั่นคือเรื่องปกติเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติของมนุษย์แต่ถ้าคุณไม่เรียนรู้ที่จะเปลี่ยนทิศทางความคิดนี้คุณจะยังคงติดอยู่ในสถานการณ์เดิมผมเห็นสิ่งนี้เกิดขึ้นหลายครั้งกับคนรอบตัวและกับตัวผมเองมีช่วงเวลาหนึ่งที่ผมจมอยู่กับปัญหาทางการเงินและโดยไม่รู้ตัว จิตใจของฉันวงเวียนอยู่กับความยากลำบากความล้มเหลว และหนี้สิน ที่ไม่สามารถจัดการได้ฉันเชื่อว่าการเตรียมตัวสำหรับสิ่งที่แย่ที่สุดคือวิธีป้องกันตัวเองแต่อันที่จริงแล้วนั่นกลับเป็นการส่งสัญญาณในความถี่ของความขาดแคลนและปิดกั้นโอกาสที่จะเข้ามานี่คือบทเรียนที่หลายคนมองข้ามแต่หากนำไปใช้ด้วยความจริงจังมันสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณได้นั่นคือพลังของคำพูดประโยคและความคิดที่มีสติการเปลี่ยนแปลงเริ่มต้นด้วยการแทนที่คำพูดลบๆด้วยคำยืนยันที่ทรงพลังและเป็นบวกเช่นแทนที่จะพูดว่า ฉันไม่อยากเป็นหนี้ให้พูดว่าฉันกำลังก่อสร้างเสรีภาพทางการเงินของฉันในทุกๆวันแทนที่จะคิดว่าฉันไม่อยากตกงาน ให้โฟกัสที่ฉันดึงดูดโอกาสที่จะยกระดับและทำให้ฉันเติบโตมันดูเหมือนง่าย แต่ความเปลี่ยนแปลงนี้แหละที่เปลี่ยนความถี่ที่คุณส่งออกไปสู่จักรวาลหากคุณสงสัยลองนึกถึงไมเคิลแจ็คสันหนึ่งในดาวดวงใหญ่ที่สุดของวงการเพลงซึ่งชีวิตทั้งทางการเงินและส่วนตัวของเขาได้พังทลายแม้จะมีพรสวรรค์และชื่อเสียงแต่เขากลับไม่สามารถรักษาความคิดให้สอดคล้องกับความมั่งคั่งได้เขาหลงทางไปกับความกลัวความสงสัย และพฤติกรรมที่ไม่ส่งเสริมความมั่งคั่งของเขากรณีนี้เป็นการเตือนใจที่ทรงพลังว่าความสำเร็จภายนอกไม่มีประโยชน์เลยหากจิตใจคุณยังติดอยู่กับความขาดแคลนลองคิดดูว่าคุณเคยถูกความกลัวที่จะสูญเสียเอ เงินหรือกลัวความล้มเหลวมาหยุดยั้งบ่อยแค่ไหนความกลัวนี้เป็นเรื่องธรรมชาติแต่ก็เป็นสิ่งที่ทำให้จิตใจของคุณติดอยู่ในวงจรของความขาดแคลนหากคุณไม่เปลี่ยนทิศทางนี้คุณจะยังคงดึงดูดความยากลำบากเดิมๆต่อไปวิทยาศาสตร์ยังชี้ให้เห็นว่าความคิดของเราสร้างรูปแบบเส้นประสาทในสมองที่ช่วยเสริมสร้างนิสัยทางจิตนั่นคือยิ่งคุณคิดถึงความขาดแคลนมากเท่าไหร่สมองของคุณก็จะยิ่งปรับตัวให้เข้ากับสิ่งนั้น แต่ในทางตรงกันข้ามเมื่อคุณมุ่งเน้นที่ความมั่งคั่งคุณจะสร้างการเชื่อมโยงใหม่และเปิดโอกาสให้สิ่งใหม่เข้ามาได้ ดังนั้นคุณจะทำอะไรได้บ้างในตอนนี้ เริ่มต้นด้วยการสังเกตความคิดของคุณอย่างตั้งใจทุกครั้งที่มีความคิดลบเกี่ยวกับเงินเกิดขึ้นให้หยุดหายใจลึกๆและแทนที่ด้วยคำยืนยันในเชิงบวกสิ่งนี้ต้องการวินัยเพราะจิตใจชอบนิสัยเก่าๆแต่ด้วยความภาคเพียรคุณจะรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงนี้อย่างแน่นอนกระบวนการนี้ไม่ได้เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วแต่เป็นการเปลี่ยนแปลงทีละน้อยทุกวันที่คุณเลือกที่จะโฟกัสในสิ่งที่คุณต้องการแทนที่จะกลัวคุณจะเปลี่ยนความสั่นสะเทือนของตัวเองและเริ่มดึงดูดสิ่งดีๆที่คุณต้องการปัญหาคือคุณพร้อมที่จะฝึกจิตใจของคุณให้เข้ากับรูปแบบใหม่นี้หรือไม่ เพราะเงินไม่ใช่ปัญหาแต่มันเป็นภาพสะท้อนของความคิดและความรู้สึกของคุณจัดให้ความคิดของคุณสอดคล้องกับความปรารถนาแล้วคุณจะเห็นว่าจักรวาลตอบสนองอย่างไรการนึกภาพเงินและรู้สึกถึงความมั่งคั่งไม่ได้หมายความว่าคุณจะนั่งรอให้ทุกอย่างตกลงมาจากฟ้าการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงเกิดขึ้นเมื่อการนึกภาพนั้นถูกแปลงเป็นการกระทำแต่ไม่ใช่การกระทำแบบใดก็ได้ต้องเป็นการกระทำ ที่ได้แรงบันดาลใจเกิดจากความชัดเจนภายในความมั่นใจและการสอดคล้องกับจุดมุ่งหมายของคุณหลายคน เข้าใจผิดว่ากฎแห่งการดึงดูดเป็นเรื่องเวทมนต์ที่ไม่ต้องใช้ความพยายามแต่ความคิดนี้เป็นภาพลวงตาที่ทำให้ความก้าวหน้าช้าลงฉันเองก็เคยประสบแบบนี้ในตอนเริ่มต้นเมื่อฉันทิ้งงานที่มั่นคงในหน่วยดับเพลิงเพื่อเริ่มธุรกิจทำความสะอาดฉันไม่แน่ใจว่าจะเกิดอะไรขึ้นมันเหมือนการกระโดดลงไปในความมืดเป็นความเสี่ยงที่คำนวณไว้แต่สิ่งที่นำทางฉันคือวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนและความเชื่อมั่นภายในว่าฉันสมควรและสามารถสร้างสิ่งที่ดีกว่าได้ความเชื่อนี้ไม่ได้มาโดยบังเอิญแต่มาจากการนึกภาพอย่างเข้มข้นและความรู้สึกลึกซึ้งว่าฉันกำลังใช้ชีวิตในความเป็นจริงนั้น และพลังนี้เองที่ทำให้ฉันลงมือทำแม้จะมีความกลัวและความไม่แน่นอนหากคุณรู้สึกว่าถูกขัดขวางด้วยความลังเลเกี่ยวกับการเงินหรือไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นอย่างไรถามตัวเองอย่างจริงใจว่าอะไรที่หยุดคุณไว้
For two months.
กลัวความล้มเหลวก
Kicked me.
ลัวการตัดสิน
I was a useless human being.
กลัวสูญเสียสิ่งที่คุณมี
I had
การรับรู้ความรู้สึกเหล่านี้เป็นก้าวแรกสู่การก้าวข้ามไม่ลงมือเพราะความกลัวนับเป็นความเสี่ยงที่ใหญ่ที่สุดที่คุณอาจเผชิญหลายคนพลาดโอกาสที่มีค่าเพราะไม่ยอมเริ่มต้นพวกเขาติดอยู่กับการวิเคราะห์มากเกินไปรอช่วงเวลาที่ สมบูรณ์แบบซึ่งไม่มีวันมาถึงนี่สร้างวงจรของการผัดวันประกันพรุ่งที่หล่อเลี้ยงความกลัวและความไม่มั่นใจคิดถึงบุคคลสำคัญในประวัติศาสตร์ที่ประสบความสำเร็จพวกเขาลงมือทำแม้จะกลัวเรียนรู้จากความผิดพลาด
the word goal, I would
และเดินหน้าต่อไปโทมัส
suck it.
เอดิสัน
Never was not.
ตัวอย่างหนึ่งล้มเหลวเป็นพันๆครั้งก่อนจะประดิษฐ์หลอดไฟฟ้าเขาไม่ได้รอโอกาสที่สมบูรณ์แบบแต่ทำตามแรงบันดาลใจจากวิสัยทัศน์ของสิ่งที่อยากสร้างการกระทำ ที่ได้รับแรงบันดาลใจยังหมายถึงการเปิดรับการเปลี่ยนแปลงทิศทางเมื่อจำเป็นบางครั้งโอกาสไม่ได้มาในรูปแบบที่เราคาดหวัง และความยืดหยุ่นคือกุญแจสำคัญในการใช้ประโยชน์จากสิ่งที่เกิดขึ้นในทางปฏิบัติสิ่งนี้สามารถทำได้หลายวิธีเช่นเริ่มจากการทำ
And I was twenty-six
กิจกรรมเล็กๆทุก วัน
when I woke up.
เช่นเรียนรู้เรื่องการเงินวางแผนอย่างเป็นจริงจังและหาที่ปรึกษา
To that,
หรือแม้กระทั่งเริ่มทำโปรเจกต์เสริมที่สอดคล้องกับความฝันของคุณทุกก้าวเล็กๆน้อยๆช่วยเสริมสร้างความมั่นใจและเชื่อมโยงระหว่างจิตใจและความเป็นจริงของคุณหากคุณกำลังรอสัญญาณนี่แหละคือสัญญาณนั้นเวลาเหมาะสมแล้วผมขอท้าทายคุณว่าใน สิบสี่ วันข้างหน้าให้เลือกทำกิจกรรมอย่างน้อยหนึ่งอย่างทุกวันที่ช่วยให้คุณใกล้ชิดกับเป้าหมายเรื่องความมั่งคั่งไม่ว่าจะเป็นการอ่านหนังสือการพูดคุยการวางแผนหรือการลงมือทำอย่างเป็นรูปธรรมสังเกตว่าพลังจากกิจกรรมนั้นเปลี่ยนแปลงจิตใจคุณอย่างไรและเปิดประตูโอกาสที่คุณไม่เคย คิดว่าจะมาถึงเวลาแล้วที่คุณจะออกจากกรอบเดิมๆอย่ารอคอยสถานการณ์ที่สมบูรณ์แบบแต่เริ่มลงมือทำด้วยแรงบันดาลใจจากภาพที่ทรงพลังที่คุณสร้างขึ้นภายในนี่คือสะพานเชื่อมระหว่างความฝันกับความจริงและคุณสามารถก้าวข้ามสะพานนี้ได้ทุกวัน มีสิ่งหนึ่งที่คนส่วนใหญ่มักไม่ตระหนักเมื่อพูดถึงการดึงดูดความมั่งคั่งซึ่งอาจฟังดูย้อนแย้งนั่นคือความสำคัญของความเงียบสงบภายในและความอดทนที่มีการกระทำอย่างต่อเนื่องเราอยู่ในยุคที่ทุกอย่างรวดเร็วเราต้องการผลลัพธ์ทันทีวิธีแก้ปัญหาอย่างรวดเร็วและการเปลี่ยนแปลงทันทีแต่กระบวนการสร้างเงินที่แท้จริงความมั่งคั่งที่ยั่งยืนและเพิ่มพูนไม่เป็นไปเช่นนั้นหลายคนรู้สึกท้อแท้เพราะแม้ว่าจะทำการมองเห็นภาพการยืนยันและลงมือทำแล้วแต่ก็ไม่เห็นผลลัพธ์อย่างรวดเร็วและนั่นทำให้เกิดความสงสัยและหมดกำลังใจผมเอง ก็เคยเป็นแบบนั้นหลังจากที่เริ่มใช้กฎแห่งการดึงดูดก็มีช่วงเวลาที่ดูเหมือนว่า
What I did,
ไม่มีอะไรเกิด ขึ้นผมมองเห็นภาพรู้สึก
because I always if this works,
และลงมือทำแต่เงินไม่ได้มาเร็วอย่างที่จิตใจที่เต็มไปด้วยความวิตกกังวลของผมต้องการ
work.
จุดนั้นเองที่ผมได้เข้าใจถึงพลังของความเงียบสงบภายในพื้นที่ที่คุณไม่ได้ต่อสู้กับความเป็นจริงหรือหดหู่แต่กลับสงบกับกระบวนการและเชื่อมั่นว่าจักรวาลกำลังทำงานเพื่อคุณแม้คุณจะยังไม่เห็นนั่นความเงียบนี้ไม่ใช่ความนิ่งเฉยแต่เป็นความอดทนที่มีการกระทำที่คุณยังคงโฟกัสกับวิสัยทัศน์ของคุณแต่ไม่ยึดติดกับผลลัพธ์ในทันทีความวิตกกังวลและความกลัวเกี่ยวกับเมื่อไหร่จะเกิดขึ้นเป็นศัตรูตัวร้ายของการแสดงออกพวกมันสร้างความตึงเครียดภายในที่บล็อกการไหลเวียนของพลังงานตามธรรมชาติ วิทยาศาสตร์พิสูจน์แล้วว่าความเครียดเรื้อรังเปลี่ยนแปลงระบบประสาทของเราส่งผลเสียต่อการตัดสินใจและจำกัดความคิดสร้างสรรค์ซึ่งความคิดสร้างสรรค์นั้นสำคัญมากในการสังเกต และใช้ประโยชน์ จากโอกาสที่เราดึงดูด มาตัวอย่างที่ชัดเจนคือโอปราห์วินฟรีที่ใช้เวลาหลายปีเผชิญกับความยากลำบากและการถูกปฏิเสธก่อนที่จะประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่สิ่งที่ทำให้เธอยืนหยัดได้คือความสามารถในการเชื่อมั่นในกระบวนการรักษาความอดทนและสมาธิแม้ในช่วงเวลาที่เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น การผสมผสานระหว่างวิสัยทัศน์อารมณ์และความอดทนที่มีการกระทำนี้เองที่ทำให้การแสดงออกเกิดขึ้นในเวลาที่เหมาะสม เป็นเรื่องปกติที่จะมีความสงสัยและนั่นคือที่มาของความท้าทายแทนที่จะต่อต้านการรอคอยใช้เวลานี้ในการเสริมสร้างจิตใจความเชื่อและการเตรียมตัวของคุณศึกษาเรื่องการเงินเรียนรู้เกี่ยวกับการลงทุนสร้างนิสัยการใช้จ่ายและการออมที่ดีล้อมรอบตัวเองด้วยคนที่ช่วยยกระดับพลังงานของคุณและที่สำคัญที่สุดฝึกฝนความกตัญญูในสิ่งที่คุณมีอยู่แล้วสิ่งนี้จะสร้างพื้นดินอุดมสมบูรณ์ให้เงินเติบโตและช่วยให้คุณไม่ อมแพ้กลางทาง ตอนนี้ลองคิดดูว่าคุณเคยทิ้งความฝันไปกี่ครั้ง เพราะไม่เห็นผลลัพธ์อย่างรวดเร็ว และกี่ครั้งที่ความวิตกกังวลทำให้คุณตัดสินใจรีบร้อน ซึ่งยิ่งทำให้สถานการณ์แย่ลงหากคุณเรียนรู้ที่จะใช้ความเงียบสงบภายในและความอดทน เป็นพันธมิตรจิตใจของคุณจะกลายเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน เพราะคุณจะอยู่ในความ
Five next week. Wow.
สมดุลกับกฎธรรมชาติของเวลาและกระบวนการ
And so it's more than question. And the war.
ดังนั้นคำเชิญที่ผมมอบให้คุณคือ ใน สามสิบ วันข้างหน้าให้หาเวลาสักช่วงในแต่ละวันเพื่อความเงียบสงบภายในเชื่อมต่ออย่างลึกซึ้งกับวิสัยทัศน์ของคุณ โดยไม่คาดหวังผลลัพธ์ทันที และสร้างความเชื่อมั่นว่าทุกอย่างกำลังดำเนินไปในเวลาที่เหมาะสมจดบันทึกความรู้สึกความคิดและการเปลี่ยนแปลงเล็กๆที่เกิดขึ้น คุณจะเห็นว่าเมื่อจิตใจสงบ และความอดทนเข้มแข็งการไหลของความมั่งคั่งจะเป็นไปอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้และเงินจะเริ่มเข้ามาในรูปแบบที่คุณไม่เคยคาดคิด
So I didn't have any real direction as a kid.
นี่คือศิลปะที่ถูกลืมของ การแสดงออกการ ควบคุมเวลาภายใน
And I,
เพื่อให้จักรวาลมอบสิ่งที่ดีที่สุด
I was
ให้กับคุณหากมีสิ่งใด ที่คุณควรจดจำตอนนี้นั่นคือวิธีที่คุณมองเห็นและรู้สึกถึงเงินในใจของคุณคือสิ่งที่หล่อหลอมความเป็นจริงทางการเงินของคุณการเปลี่ยนภาพลักษณ์ในตัวเองเติมเต็ม ด้วยอารมณ์เชิงบวกมุ่งเน้นในสิ่งที่ต้องการและลงมือทำด้วยแรงบันดาลใจคือกุญแจที่จะปลดล็อกความอุดมสมบูรณ์ที่รอคุณอยู่ และเมื่อคุณอยู่ที่นี่พร้อมที่จะเติบโตวิดีโอต่อไปที่กำลังปรากฏบนหน้าจอของคุณจะช่วย ให้คุณก้าวขึ้นอีกหนึ่งขั้น
I had a brother and sister, sister older brother.
ในการพัฒนา ปัญญา
So I was in the middle.
ช่วยให้คุณดีขึ้นอย่างน้อย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากที่เป็นอยู่ในวันนี้ขอบคุณที่ร่วมเดินทางไปกับผมผมรอพบคุณในวิดีโอต่อไป